สวัสดีครับวันนี้ครัวเที่ยวตามใจก็กำลังจะทำกับข้าวนะฮะ วันนี้จะทำเป็นเมนู ปลาดุกทอดกรอบนะครับผัดพริกแกงนะฮะ วัตถุดิบนะครับเราก็มีปลาดุกนะฮะซื้อมาล้างทำความสะอาดเดี๋ยวเราจะนำไป ทอดกรอบนะฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวคอยชมวัตถุดิบถัดไปนะครับ เนื่องจาก มีงาน คือติดงานนะครับก็เลยไม่ได้ทำกับข้าวลงเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะทำสัก2เมนูนะครับ โอเคเดี๋ยวคอยชมขั้นตอนถัดไปนะฮะ ว่า ผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบสูตรครัวเที่ยวตามใจจะน่าทานเพียงใดนะครับ เดี๋ยวให้เราทำการทอดใบกะเพราก่อนนะครับเพื่อไว้โรยหน้าเมนู ปลาดุกทอดกรอบ ผัดพริกแกงของเรานะฮะ ได้นะครับตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้นะฮะ ทอดปลาดุกนะครับ เราจะทอดให้กรอบแล้วปลาดุกนี้ให้เราเข้าเกลือนิดนึงนะฮะ สีน้ำมันอาจจะดูน่ากลัวไปบ้างแต่มันทอดมา2รอบเองนะครับมาดีเอาไปทอดงวดที่แล้วทอดปลาหรือทอดอะไรไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวปลาใกล้กรอบแล้วมาชมกันอีกทีนะฮะ ตอนนี้ปลาดุกของเราก็ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะครับ แต่เราจะทอดให้กรอบกว่านี้นะฮะ ครับนี่ก็เป็นปลาดุกที่ทอดกรอบเสร็จแล้วเราจะนำไปทำปลาดุกทอดกรอบผัดพริกแกงนะครับ วัตถุดิบนะฮะ เราก็มีพริกแกงแกงเผ็ดนะครับพริกชี้ฟ้าซอยนะฮะ มี พริกไทยสดนะครับ มีกระชายซอยนะครับมีใบมะกรูดนะฮะ มีกะเพรากรอบนะครับที่เราทอดไว้แล้วก็ เราจะโรยหน้าด้วยพริก แห้งเล็กน้อยนะครับ โอเค เราจะปรุงรสด้วยนะฮะซีอิ๊วขาว น้ำปลาน้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมวิธีการผัดกันเลยนะครับ นำเครื่องแกงลงไปผัดนะฮะ ต้องใช้ไฟอ่อนนะครับเราจะเคี่ยวให้เครื่องแกงเขาออกสีสวยเลย เครื่องแกงเจ้านี้อร่อยนะครับเจ้าที่ผมเคยแนะนำในตลาดใหม่ชลบุรีนะฮะเจ้านี้ สีสวยด้วย ตอนนี้เครื่องแกงเราก็ได้ที่นะครับเราจะปรุงรสนะฮะ ด้วย น้ำตาลปี๊บนะครับ ผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบต้องหวานนำนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำปลานะครับ น้ำมันหอยนะเดี๋ยวรอให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะครับ น้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวอีกนิดหนึ่งนะฮะ เพื่อความเข้มข้น น้ำมันหอยนะครับ ซีอิ๊วขาว เสร็จแล้วเราจะเอา กระชายนะครับเอาพริก ใบมะกรูดนะฮะ พริกไทยอ่อน ลงไปผัดนะครับ มาแล้วครับ สีสันหน้าตา ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะนะฮะ เดี๋ยวเราจะชิมรสชาตินะครับถ้าใช้ได้เราก็ใส่ปลาดุกของเราลงไปเลยนะฮะ สีสันสวยงามนะครับ ปรุงรสชาติกันนะฮะ ปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วครับสีสันน่ารับประทานมากเลย เดี๋ยวเราจะนำปลาดุกลงคลุกแล้วก็นำขึ้นเลยนะครับ เข้มข้นมากนะฮะ โอเค โอเคไหม โอเคแล้ว นำปลาดุกของเรา นะฮะลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ สำหรับวิธีการทำ ปลาดุกทอดกรอบผัดเผ็ดสูตรครัวเที่ยวตามใจนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอากะเพรากรอบ นะฮะโรยหน้ากับพริกนะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมหน้าตากันในจานนะครับดูว่าหน้าตาจะน่ารับประทานเพียงใดนะฮะ ครับนี่ก็เป็นปลาดุกทอดกรอบ ผัดพริกแกง สูตรครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูทำไม่ยากนะครับสีสันสวยงามรสชาติอร่อยแน่นอนนะฮะคลิปโดนใจอย่าลืมกดติดตามเที่ยวตามใจ .com ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ